สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้องชะเอมจะมาสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ หรือว่าดอยตุงค่ะ ขนาดยังไม่เข้านะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะเนี่ย เราจะเดินเข้ากันแล้วนะคะ อันนี้เรามากับครอบครัวนะคะทุกคน มีดอกไม้หลายชนิดมาก มีหลายสีมากเลยค่ะทุกคน นานาเขาทำบันไดเก่งมากเลยนะคะ ไปถึงนู่นเนี่ย นี่นะคะ เป็นดอกไม้สีสบายตามากเลยค่ะ นี่ดอกอะไรเนี่ย เหมือนเส้นผมเลย โอ้ นุ่มฟูมากเลยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปถ่ายรูปกันค่ะ น่าถ่ายมากเลยค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็มาถ่ายกับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าสวยมาก เราจะลงบันไดไปข้างล่างนะคะ โห ที่นี่นะคะจะดูชื้นๆนะคะ เพราะฝนตกค่ะ แต่ก็อากาศดีมากเลยค่ะ หนาว ที่นี่นะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ชะเอมชอบมาก โอ้ พยายามทำ ASMR นะคะ แต่ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องมาพากย์เสียงทีหลังค่ะ นี่ ชะเอมใส่เป็นชุดมงนะคะ คุณแม่ซื้อให้ค่ะ แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ ตรงนี้สามารถวิ่งเล่นได้เลยค่ะ ที่กว้างมากๆ นี่ชะเอมเดินได้แบบ โอ้โห วิ่งได้เลย โอ้ เจอดอกไม้สีม่วงด้วยค่ะ นี่ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ชะเอมไม่รู้ทุกเรื่องเลยค่ะ ว่าคือดอกอะไร โอ้ ใบไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะลงไปข้างล่างนะคะ โอ้ มีหงส์ เล่นน้ำอยู่ตัวเดียวด้วยค่ะ ตรงนั้นไม่มีเพื่อนเลย น่าสงสารมากเลยค่ะ โอ้ เป็นหงส์นะคะ ไม่ใช่ห่านค่ะ หงส์นี่หายากมากเลยนะคะ นี่ ใหญ่มากเลย นี่นะคะ ดอกสีแดง แสบตามากเลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้ เราเจอมังกรหรืออะไรด้วยนะคะ มันเหมือนกับ ม้าผสมกวางเรนเดียร์ หมาพวกเนี้ย นี่ โอ้ ที่นั่งเยอะแยะมากเลยค่ะ ชะเอมชอบชอบ นี่แสบตาอีกแล้วค่ะ สีสว่างมากเลยค่ะ ทำไมเขาจัดได้เก่งขนาดนี้คะ นี่ชะเอมสามารถวิ่งได้เลยค่ะ แต่ระวังพื้นลื่นนะคะ เดี๋ยวจะตกลงมาหัวแตกเลยนะ นี่มาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่าค่ะ ใช้ท่าไม้ตายนั่งนะคะ นี่ตัวใหญ่มากเลย ที่แรกชะเอมก็แอบกลัวนะคะ แต่เป็นแค่รูปปั้นค่ะ ชะเอมว่าชะเอมเริ่มหิวแล้วนะคะ หาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่าค่ะ ก็คือไอศครีมค่ะ อันนี้ของคุณย่าน้องชะเอมนะคะ จะเอาไปเสิร์ฟคุณย่าค่ะ นี่ ที่นั่งน่ารักมากเลยค่ะ นั่งกับคุณย่านะคะ ชะเอมได้ไอศครีมมาแล้วค่ะ รสคุกกี้นะคะ อร่อยมาก ว้าว นี่ทุ่งดอกไม้เหมือนในนิทานเลยค่ะ เราก็ต้องถือร่มนะคะ เพราะว่าฝนมาอีกแล้วค่ะ ไม่ชอบเลย โอ้ มองดูแล้วกว้างมากเลย เราก็จะเดินกลับนะคะ สำหรับวันนี้น้องเชมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย